สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับเทคโนโลยีอวกาศสุดอัศจรรย์ที่ถือกำเนิดขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์ และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสุดล้ำในชีวิตประจำวันของเราๆ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว สูดหายใจให้ลึกๆ และไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยีอวกาศเหล่านั้นกันค่ะ อวกาศ หมายถึงอาณาบริเวณอันกว้างใหญ่ที่อยู่เลยชั้นบรรยากาศของโลกออกไป เราไม่สามารถระบุถึงขอบเขตได้อย่างชัดเจน โดยปกติอวกาศจะเป็นที่ว่างเปล่า มีความหนาแน่นน้อย การศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับอวกาศจำเป็นต้องใช้ความรู้ เครื่องมือ และกลวิธีทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์เพื่อปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ดังนั้น เทคโนโลยีอวกาศจึงหมายถึงระเบียบการนำความรู้ เครื่องมือ และวิธีการต่างๆทางวิทยาศาสตร์ มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับการศึกษาทางด้านดาราศาสตร์และอวกาศ ตลอดจนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับทรัพยากรธรรมชาติ และการดำรงชีวิตของมนุษย์ด้วย เช่น การนำเทคโนโลยีอวกาศมาใช้สำรวจและตรวจสอบสภาพอากาศของโลกเป็นต้น วันนี้เราจะขอมานำเสนอตัวอย่างเจ๋งๆที่น่าสนใจของเทคโนโลยีอวกาศ ตัวอย่างแรกก็คือ จรวด จรวดเป็นเครื่องยนต์พลังงานสูงที่สามารถเพิ่มความเร็วจนสามารถส่งดาวเทียมหรือยานอวกาศออกไปโคจรรอบๆโลกได้ แต่ถ้าความเร็วของจรวดไม่สูงมากพอ หัวจรวดจะตกกลับมายังผิวโลก ถ้านึกไม่ออกก็ให้ถึงการเคลื่อนที่ของลูกกระสุนปืน 2. ดาวเทียม ดาวเทียมหมายถึงวัตถุที่มนุษย์ส่งขึ้นไปโคจรรอบโลก แปลมาจากคำว่า satellite ซึ่งแปลว่าดาวบริวาร ดาวเทียมดวงแรกที่ขึ้นไปโคจรรอบโลกคือสปุตนิก 1 ซึ่งเป็นดาวเทียมของสหภาพโซเวียต ส่งขึ้นไปเมื่อวันที่ 4 เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2500 และดาวเทียมดวงแรกของสหรัฐอเมริกาคือ Explorer 1 ซึ่งขึ้นไปเมื่อวันที่ 31 มกราคม พ.ศ. 2501 ปัจจุบันมีดาวเทียมหลายประเทศและทำหน้าที่ต่างๆกันไป เช่น ดาวเทียมที่ใช้ประโยชน์ในการติดต่อสื่อสาร เราจะเรียกดาวเทียมแบบนั้นว่าดาวเทียมสื่อสาร ดาวเทียมที่ใช้สำรวจทรัพยากรโลก เราจะเรียกกันว่าดาวเทียมสำรวจพิภพ ดาวเทียมที่ถ่ายภาพและส่งข้อมูลเกี่ยวกับเมฆตลอดจนถึงลมฟ้าอากาศ เราจะเรียกกันว่าดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา 3. ยานอวกาศ ยานอวกาศหมายถึงยานที่ออกไปนอกโลก โดยมีมนุษย์ขึ้นไปด้วย พร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับการสำรวจ แต่ก็มีประเภทหนึ่งที่มีมนุษย์อวกาศขึ้นไปด้วย มีแต่อุปกรณ์และเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น จึงอาจแยกยานอวกาศออกเป็นสองพวก ก็คือ ยานอวกาศที่มนุษย์ขับคุม และยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์ขับคุม ยานอวกาศของสหรัฐอเมริกาที่มนุษย์อวกาศขึ้นไปด้วย ได้แก่ ยานอวกาศเมอร์คิวรีที่ส่งมนุษย์อวกาศขึ้นไปครั้งละ1คน ยานอวกาศเจมินีส่งมนุษย์อวกาศขึ้นไปครั้งละ2คน ยานอวกาศอพอลโลส่งมนุษย์อวกาศขึ้นไปคราวละ3คน ยานอวกาศอพอลโล 11 เป็นยานอวกาศที่นำมนุษย์ไปลงจอดบนดวงจันทร์เป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม คศ 2512 ยานขนส่งอวกาศสามารถนำมนุษย์อวกาศหลายคนและสัมภาระต่างๆ รวมทั้งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศ และนำนักบินอวกาศกลับสู่พื้นโลกได้ คล้ายกับเครื่องร่อน ยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์อวกาศขับคุม ได้แก่ยานอวกาศที่ส่งไปสำรวจดวงดาวอื่น เช่น ยานเซอร์เวเยอร์ ซึ่งไปลงจอดที่ดวงจันทร์ ยานไวกิ้งที่ไปลงจอดที่ดาวอังคาร ยานกาลิเลโอ ซึ่งไปสำรวจที่ดาวพฤหัสบดี ยานแมกเจลแลนสำรวจดาวศุกร์ และยังมีอีกหลายอัน 4. สถานีอวกาศ สถานีอวกาศหมายถึงสถานีหรือสิ่งก่อสร้างซึ่งเคลื่อนรอบโลก เช่น สถานีอวกาศเมียร์ของรัสเซีย สถานีอวกาศฟรีดอมของสหรัฐอเมริกา โดยความร่วมมือขององค์การอวกาศยุโรป ญี่ปุ่น แคนาดา และรัสเซีย สำหรับการออกไปนอกโลกนั้น ความเร็วต่ำสุดที่จะพาดาวเทียมหรือยานอวกาศออกไปนอกโลกได้ จะต้องไม่ต่ำกว่า 7.91 กิโลเมตรต่อวินาที หรือ 28,476 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าออกไปเร็วมากกว่านี้ ยานจะออกไปไกลจากผิวโลกมากขึ้น เช่น ถ้าไปเร็วถึง 38,880 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะไปอยู่สูงถึง 35,880 กิโลเมตร และเคลื่อนรอบโลกรอบละ 24 ชั่วโมง เร็วเท่ากับการหมุนรอบตัวเองของโลก ดาวเทียมที่อยู่ในวงจรเช่นนี้จะอยู่ค้างฟ้าตลอดณที่เดิมตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศ ปัจจุบันสิ่งประดิษฐ์ที่อาศัยความรู้ด้านเทคโนโลยีอวกาศมีมากมายหลายชิ้น โดยเฉพาะการสร้างดาวเทียมประเภทต่างๆ ขึ้นมาช่วยอำนวยประโยชน์ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ในหลายๆด้าน ที่สำคัญก็อย่างเช่น 1. ด้านการสื่อสาร ดาวเทียมสื่อสารเป็นดาวเทียมที่ทำหน้าที่เป็นสถานีรับส่งคลื่นวิทยุเพื่อการสื่อสารและโทรคมนาคม ทั้งที่จะเป็นการสื่อสารภายในประเทศและระหว่างประเทศ ส่วนใหญ่สำหรับกิจการโทรศัพท์ โทรเลข โทรสาร รวมทั้งการถ่ายทอดสัญญาณโทรทัศน์และสัญญาณวิทยุอีกด้วย 2. ด้านการพยากรณ์อากาศ ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาทำหน้าที่ส่งสัญญาณภาพถ่ายทางอากาศที่ประกอบด้วยข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยา เช่น จำนวนและชนิดของเมฆ ความแปรปรวนของอากาศ ความเร็วลม ความชื้น อุณหภูมิ ทำให้เราสามารถระวังภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติต่างๆไว้ได้ โดยเฉพาะการเกิดลมพายุ 3. ด้านการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ เป็นดาวเทียมที่ถูกใช้เป็นสถานีเคลื่อนที่สำรวจดูพื้นผิวโลกและการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้น ทำให้ทราบข้อมูลทางด้านธรณีวิทยา นิเวศวิทยา เป็นประโยชน์ด้านการเกษตร และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เทคโนโลยีอวกาศ ด้านอาหาร อาหารส่วนมากจะเป็นอาหารที่สำเร็จรูปและทำให้แห้ง เพราะต้องคำนึงถึงความสะอาด ปริมาณสารอาหาร สามารถเก็บได้นาน มีน้ำหนักเบาและรับประทานได้ง่าย โดยเมื่อถึงเวลารับประทานจะต้องเติมน้ำลงไปเพื่อให้อาหารกลับคืนสภาพเดิม แต่เป็นอาหารชนิดเหลวจะมีหลอดดูดเชื่อมต่อภาชนะใส่อาหารไว้แล้ว อุปกรณ์ในการกินเช่นช้อนและส้อม จะถูกดูดด้วยแม่เหล็กบนถาดอาหาร เพื่อปรับให้เหมาะกับสภาพและแรงโน้มถ่วง จากนั้นมีการนำเทคโนโลยีการทำเยือกแข็งแบบสุญญากาศเหมือนในอาหารและผลไม้ของนักบินอวกาศมาถนอมอาหารบนโลกมนุษย์ ให้มีการเก็บรักษาที่ยาวนานมากขึ้น โดยการลดอุณหภูมิและความชื้นในอาหาร ทำให้น้ำภายในอาหารถูกกำจัดออกไป ส่งผลให้น้ำหนักลดลงไปด้วย นอกจากนี้ยังมีการใช้จุลินทรีย์ขนาดเล็กในสาหร่ายสีเขียว ที่มีคุณลักษณะเหมือนน้ำนมแม่ใส่ลงไปในอาหารเสริมสำหรับเด็กอีกด้วย ด้านวัสดุศาสตร์ เป็นการนำความรู้และวัสดุจากเทคโนโลยีอวกาศมาปรับใช้ในโลก เช่น การผลิตเลนส์แว่นตาจากคาร์บอนซึ่งแข็งแรงพิเศษ ทำให้เลนส์ของแว่นกันแดดสามารถทนทานต่อรอยขีดข่วนได้ การผลิตแอโรเจล โครงสร้างภายในมีลักษณะเป็นรูพรุน มีซิลิคอนเป็นส่วนประกอบหลัก จึงสามารถทนความร้อนได้สูง เป็นของแข็งที่มีน้ำหนักเบาที่สุด มีความหนาแน่นต่ำ แข็งแรง และมีความยืดหยุ่นสูง ในตอนแรกถูกคิดค้นเพื่อนำมาทำเป็นชุดนักบินอวกาศและยานอวกาศ จากนั้นจึงนำมาประยุกต์ใช้เป็นชุดนักดับเพลิง ชุดนักแข่งรถ ผ้าที่เก็บอุณหภูมิได้ดี และพื้นรองเท้าที่สามารถลดการสูญเสียความร้อนของนักปีนภูเขาน้ำแข็ง เป็นต้น ด้านการแพทย์และสุขภาพ เนื่องจากในอวกาศมีความดันอุณหภูมิ แรงโน้มถ่วง และรังสีต่างๆ เข้าสู่ร่างกาย ส่งผลต่อการเสื่อมของกล้ามเนื้อและมวลกระดูก นาซาจึงมีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ ขึ้น เช่น กล้องสามมิติขนาดเล็ก นำมาพัฒนาเพื่อเป็นกล้องส่องตรวจอวัยวะภายในร่างกาย โดยแพทย์สามารถผ่าตัดโดยการส่องกล้องเข้าไป โดยที่ไม่ต้องมีแผลผ่าตัดจากภายนอก เครื่องวัดอุณหภูมิทางหู พัฒนามาจากเครื่องวัดอุณหภูมิดาวฤกษ์และกาแล็กซี โดยมีหลักการการทำงานคือเซ็นเซอร์ตรวจจับรังสีอินฟราเรด เมื่อได้รู้จักกับเทคโนโลยีเหล่านั้นแล้ว เราก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นประโยชน์และเป็นแหล่งความรู้ให้กับทุกคนที่รับชมได้ สำหรับวิดีโอนี้เราก็คงต้องขอลากันไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย